พี่ มาเบิ่งกบใหญ่ครับผมอุ้ย พูดนะ พี่อ่ะ เอาละเอาละเอาละพูดนะ เอาละ อุ้ย นี่ ดิ้นมาหมดขึ้นอย่าว่าหลุดเด้อ หลุดบ่ อุ้ย ไอ้ หลุดบ่ อุ้ยบ่หลุดบ่หลุด อืมพูดนะพี่น้อง เบิ่งโลด สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผมสำหรับคนเขาเบิ่งคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผม ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับพี่น้องคิดเงินให้เงินคิดทองให้ทอง ร่ำรวยรวยสู่ผู้สู่คนครับผมเอ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดอีกแล้วครับผม มื้อนี้เป็นเบ็ดชุดใหม่นะครับเด้อเบ็ดชุดใหม่ ความยาวนี่ ร้อยยี่สิบครับผมกะ เรื่องของเรื่องผมเนี่ย จะหาเบ็ดใหม่มาลองใส่เบิ่งครับผมของเก่ามันขั้นแข็งเกิน ก็เลยหาเบิ่งในเฟซละ ก็ไปเจอ เจอของคุณพี่ จักรพันธ์ พานสูงเนินครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน ครับผม จักรพันธ์พานสูงเนินเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ครับก็เป็นเบ็ด ไม้แก่ๆครับผมไม้แก่ๆไม้แก่ๆขั้นกะ อ่อนดีอยู่ครับ นี่ครับ ขั้นขั้นตรงครับผมขั้นตรงขั้นโค้ง มีให้สั่งได้ครับผมพี่น้องอ่าเพื่อท่านใดสนใจเนาะ ของคุณพี่จักรพันธ์พานสูงเนินครับผม บางทีผมเคย เคยสั่งจากในแอปครับผมแอปดังๆอ่ะโดยเฮาบ่ฮู้จัก แหล่งที่ไปที่มาสั่งมาแล้วบ่ได้เรื่องครับผมอันนี้นี่เฮาฮู้จักแล้วว่า เป็นไม้แก่ครับผม นี่ครับ ขนาดของเบ็ดที่ผมสั่งนี่เป็นเบอร์สิบห้าครับผม เบอร์สิบห้าของทางร้านเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับค่ำแล้วมื้อนี้มาค่ำอีกแล้วครับผมจะเป็นตกดินไปแล้วเด้ แต่ว่าผมบ่ทันได้เสียบเบ็ดจักหลังอยู่ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่จักรพันธ์ เป็นอย่างสูงครับผมที่ส่งเบ็ดมาให้เนาะตอนแรกผมว่าจะหาสั่งซื้อล่ะบาดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี ครับผม <laughs> เพิ่นว่าเป็น เอฟ ซี พันหลักเป็นพันหลักว่านี่พุ่นนะโอ้เพิ่นก็เลยว่าเอ้า ถ้าท่านเดี๋ยวผมจะส่งเบ็ดไปให้พันหลักใส่ บ่ต้องซื้อหากันดอกเพิ่นว่า ก็ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับคนติดตามอยู่นะ อ่ะ ขออยากใส่กันครับ ไอ้พี่น้องเดี๋ยวจะมาลุ้นน้ำกันครับ สิมีความมันให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ส่วนเชือกนี่เป็นเชือกดำเด้อพี่น้องเด้อเชือกไนลอนดำครับผม อันกลับมาครับผมใส่เบ็ดเสร็จ หลังนี้เป็นสีหยุดหยุดหยุดครับ นี่วะ โอ้ยปู ปูมากินปลาครับผมมุนหมดเลย ปูหลายอีหลี นี่ นี่ครับห้อยปูกิน โอ้ อ๋อ เบ็ดไม่เตรียมแหลกมาแล้วครับผมเป็นสีเงียบๆครับมือนี้เป็นจังไดบุ ส่งปลาสิบ่กินเบ็ดครับ ได้ปลาคอหน่อยมาตัวหนึ่งแล้วอ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม หลังนี้ส่งมีอาการครับ โอ้ยปลาคอตัวซ้ำกันแหละครับผมก็ว่าหัน นี่ครับ กอว่าท่านใหญ่อยู่ปลากับว่าท่านใหญ่อยู่พี่น้องเลยมันจะไปใหญ่ย่ำไหนล่ะเนี่ยเนี่ย ตัวซ้ำกันละครับว่าหัน อืม กินเลือกครับปล่อยบ่ได้แบบนี้ คุณ ฮะแต้มสองครับผม แต้มสองมาแล้วอ้าว สองตัวปนอิ่มนี่พี่น้องเลย ครับผมพี่น้องยามก็ขึ้นมาได้สองตัวเนาะ เกือบบ่รอด เป็นที่เงียบๆครับผมปลาบ่ บ่ได้ยินบ่ค่อยแต่ว่าปลาสวบก็สวบอยู่ ตุบตับอยู่ดอกอยู่กลางไหนาพุ่น ปลาผมบ่ทันใหญ่ครับผม นี่มันเขาเจ้ามาใส่เอาไปกินหมดแล้วก็บ่จักดอก อ่ะ ฮ้อนครับผมเอาแก้เมื่อยจักหน่อยจักข้าวจักวางครับผม เป็นรอยเปิดฝา เอาเด้อปูเอ้ยให้ปูก่อนครับ รอบนี้ขอให้มันมันปลาตัวใหญ่ๆเด้อครับเด้อตัวน้อยผ่านครับผม ฮะ แก้เมื่อยก่อนครับผมเอ็มร้อยเปิดฝา อากาศร้อนครับผมร้อนซะเหลือเกินร้อนแห้งครับฝนถิ่มช่วงมาเป็นอาทิตย์แล้วบ่ตกเลยครับผมโอ้ยร้อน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 เอ้าพักจักคราวครับผมเดี๋ยวจังไปลุ้นเบ็ดนำกันต่อว่าสิมีแต้มบ่อ๋ออ๋อนี่ปูกินหมดแล้วปูกินหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ไงตัวปลาก็สิมีแต่ตัวซ้ำนี่เนาะโอ้ไปยังไงมืดปลานี่โอ้เอ้าขออนุญาตเก็บครับโอ้ยเบิ่งตัวปลานี่พี่น้องเอ้ยได้สิกินหมดโอ้เบิ่งเนี่ยนี่แต่ปลาหน่อยอ่อยต่อยเบ็ดก็บ่ค่อยกินครับผมเหยื่อก็หมดเหยื่อก็ยังคือเก่าอยู่งูหมดก็จะเป็นอีปูเอ้าขออนุญาตปล่อยครับโอ้ยแมงจับเต่าพี่น้องเลยโอ้ยอุตส่าห์มาลองของใหม่กับบ่หมานเลยพี่น้องเลยเงียบจิ๊บปลากับบ่กินเบ็ดเงียบไก่เหลียบ่หล่อนครับผมคือมันมันหมดแล้วคือมันเขาเจ้าว่าใส่เอาไปหมดแล้วกับบ่จักพี่น้องเอาฮะถ้ารุ่นมื้ออื่นเช้าแล้วพี่น้องบ่หมานบ่หมานครับผมมื้อนี้ไปกลับบ้านครับถ้ารุ่นมื้ออื่นเช้าอีกทีนึงครับโอ้หมดจอพี่ครับงั้นเอาเอาทันบ่ทันบ่เบ็ดไหมด้วยครับนี่นี่อืมเบ็ดไหมครับผมแจ๋วใส่ถิ่มไปสามหลังถือหลังหนึ่งครับผมกบนี่ตัวงามครับผมนะสวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผมอ่ะก่อนสิไปยามเบ็ดปลามาเบิ่งเบ็ดกบซะก่อนครับผมใส่ไว้สามหลัง โอ้ ปัดโธ่ หลังนั่นผมว่าถือกบเด้ครับนั่น กบเฒ่าเด้ครับ นั่งเฝ้าเบ็ดอยู่นั่น โอ้ยตัวบักใหญ่เลยไปบ่เป็นเลย นี่ครับผมหลังถือมื้อคืนครับผม ถือกบครับแต่ว่าบ่โดด กบตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวกบเฒ่าว่ะ อืมนั่นนั่นนั่น โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย งูครับ งูดังแห พี่ มาเบิ่งกบใหญ่ครับผมโอ้ย คุณนะ พี่อ่ะ นี่ครับผมมันยืดหยุ่นดี เลยบ่หลุด อึ๊บอืม ก็บ่ถือว่าเฒ่าครับ บ่ถือว่าเฒ่าปานใด กบ กำลังงามๆว่ามันกบเฒ่านั่งเฝ้าเบ็ดอยู่ เขียว แข็ง ถือกามพอดี นี่ครับผม ใส่เบ็ดกบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบ็ดปลาก็ได้ครับผมเบ็ด สำหรับเบ็ดเนาะ นี่ เอา โอ้ บ่แม่นแต่อัน กบครับผม งูก็ถือพี่น้องเอ้ยมึงไง งูปลาตัวบักใหญ่มากินกบมากินขี้เดียนบูไง โอ้ยหาเอ้ยพุ่นน่ะ เพีย ไปปากสีลงน้ำไปแล้ว เสียงนกตูมครับไปพี่น้อง ไปลุ้นกันโลด มาเบ็ดปลาบานที่นี่หลังจากลุ้นเบ็ดกบมาแล้ว จักสิเป็นจังไดครับโอ้ อันนี้ ดวงเบ็ดอยู่เทิง ดวงเบ็ดอยู่เทิงป่าเขา คือบ่บูพี่น้องเอ้ย ถ้ามาขึ้นกันยังบ่คือบ่หมานเลย ปลาหายไปใส่มือถึงเหมือนเพิ่นมาใส่เอาไปกินหมดแล้ว นะครับลังได้ถือสิถ่ายเบิ่ง ส่วน ส่วนหลายใส่ไว้ให้หน้าครับผม หม่องนี้ผมใส่ไว้ในลำห้วยลำคลอง ถือปลาครับผม เห็นดินดินอยู่ว่าหั่นนี่ เบิ่งเด้อสิเหลือบ่ เอาละเอาละเอาละคุณน่ะเอาละ อุ้ย ไม่ ดิ้นมาหมดขึ้นอย่าว่าหลุดเด้อ หลุดบ่ อุ้ย ไอ้ หลุดบ่ อุ้ยบ่หลุดบ่หลุด อืมคุณน่ะพี่น้อง เบิ่งโลด อย่าว่าหลุดเด้อ โอ้ยปลาดุกไง อ้าวถือใส่ไงพี่น้องเอ้ย พูน่ะ โอ้ถือนี่หลุดยากครับผมหมันมาแล้วครับผมย่ำเศร้าอ่ะ ใส่ไปในห่วยหลังเดียวครับผม ถือ พูน่ะโอ้ ของไงของไงพี่น้องเอ้ย ของไง โอ้มือถั่ว ไม่ เบ็ดเกิดหักไปไปขึ้นขึ้นโคกก่อน ขึ้นโคกก่อน โอ้ยขึ้นโคกขึ้นโคก อึบอึบอึบขึ้นโคกก่อนขึ้นโคกก่อนโอ้ อึบอึบ เอ้ย พี่อะพี่น้อง พี่ครับ มันปลาดุกใหญ่มาตัวหนึ่ง แม่งหลุดพอดี นี่ครับ เกือบบ่ได้กิน ใส่ไปน้ำลำห้วย ตัวหนึ่ง หลังหนึ่ง ดึงขึ้นมาหลุดพอดีครับ เงียงหักตัวนี้ นี่เงียงหักห้อยแสดงว่าห้อย มีห้อยปลาอื่นมากัดดินี่กัดเงียงนี่จังได นี่ครับ อืมนี่ครับ มัน มันมัน ใส่ไว้หลังเดียวถือเสย เอา อยู่ไหหน้าก็คือสิเรียบร้อยแล้วผมว่า ไปไปเก็บไปเก็บอยู่ไหหน้าครับผมนี่เป็น สีห้อยดึงๆครับพี่น้อง ก็นั่นนั่น โอ้ย นี่ครับ รุ่นนี้ละกินเบ็ดดีๆมื้อคืน ปลาหมูนี่มันสิไปใหญ่ย่ำไหนวะพี่น้อง คุณบ่ ใหญ่ย่ำ เขาถอกบ่ เอา กินเลือกกอแบบนี้บ่มีหลุดไปพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไป มันๆครับเบื้องหลังนี้ หัวจมลงไปเลย พุ่น ดึงแบบนี้สิอยู่ให้บ่ จะดึงแบบนี้ยันแม่นปลาไหลครับ อืม นุ่มๆครับอยู่ดินี่ อ๋อมันคือนุ่มๆวะ นุ่มเอียง ครับผมพี่น้อง โอ้ต้องบอกว่าบ่หมันเลยครับผมคันบ่ได้ปลาดุกในอยู่ในห้วยนี่เรียบร้อยเลย อยู่ไหหน้าปลาใหญ่ๆก็สิถือเบ็ดไปหลายรอบแล้วก็สิหมดไปแน่เนาะแล้วก็ ก็บ่แม่นแต่ผมมาใส่ผู้เดียวก็คนอื่นก็มาใส่นำก็สิปลาก็เลยสิห่างๆครับผมก็สิเลยเหลือแต่ตัวน้อยๆ มากินเบ็ดเนี่ยเมื่อทุกหลังครับผมสิเป็นน่าสิเป็นอีปู อ่ะ นี่ครับ เบ็ดก็ ถือปลาใหญ่ก็อยู่ ถือกบใส่กบก็ได้ใส่ปลาก็ได้พี่น้องเอาผู้ใดสนใจเบ็ดนี่ครับ เป็นเชือก นี่ครับ เชือกดำถักให้อย่างดีครับผมพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดกะ ตานี่ครับผมประมาณนี้อันนี้ของผม สร้างเพิ่นเบอร์สิบห้าครับ เบอร์สิบห้า นี่ครับ งานตรงปลาย นี่ ขั้นกะบ่บ่แข็งเกินไปบ่อ่อนเกินไปครับผมพอดีพอดี ดึงอยู่เอาผู้ใดสนใจก็ติดต่อไอ้จักรพันธ์พานสูงเนินครับผม เดี๋ยวผมอ่า แปะลิงก์ไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อลิงก์ลิงก์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อลิงก์ Facebook เพิ่น ก็ใครสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้ครับผม เอฟ ซี กำลังเบิ่งอยู่หาสนใจเบ็ดพี่น้อง บ่ต้องไปหา หม่องอื่นให้มัน เสี่ยง บ่ต้องหาหม่องอื่นแบบว่าสั่งมาแล้วบ่ถูกใจ นี่ครับ อันนี้ร้อยยี่สิบขั้นร้อยยี่สิบ ก็มาตรฐานอยู่ ใส่กบก็ได้ใส่ปลาก็ดีพี่ ผลงานน่าสิบ่เป็นน่าที่พึงพอใจปานใดก็ถือว่าหมานครับผม <laughs> สำหรับผมนะครับผมอ้าวคลิปนี้ลำเรื่องรวยสู่ผู้สู่คนเด้อช่องทางการติดตามกับพรานรักอีสานบ้านบัวกับพรานรักผ้าแซ่บ นะครับเด้อทั้งทางเพจทั้งทาง YouTube ครับผมเอาคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนี่ครับเดี๋ยวสิเก็บเบ็ดย่างกลับขึ้นไป